ค่ะ สวัสดีค่ะ ปุ้มนางสาววริภาคิรวันนะคะ มาจากศูนย์กสิกรรมธรรมชาติสองสลึงอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะคะ อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะ ท่านใดที่อยากเรียนรู้การทำเกษตรการพึ่งพาตนเองนะคะ ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ เรียนเชิญไปเรียนรู้ได้ที่ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติสองสลึงจังหวัดระยองนะคะ ซึ่งเรามีฐานการเรียนรู้มากกว่า 10 ฐานนะคะ การปลูกป่า 3 อย่างประโยชน์ 4 อย่าง การบริหารจัดการพื้นที่ด้วยระบบโคกหนองนานะคะ การเลี้ยงสัตว์ การผลิตปุ๋ยหมักไว้ใช้เองทั้งสูตรน้ำสูตรแห้งนะคะ แล้วตอนนี้นะคะเรามีการต่อยอดจากการปลูกป่านะคะ เป็นการแปรรูปผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะ เพื่อเอาไว้ใช้เองนะคะ แล้วก็สร้างรายได้ให้กับคนในครอบครัวนะคะ ตอนนี้เราอยากรณรงค์ให้ทุกท่านนะคะ มาร่วมกันปลูก ปลูกอะไรก็ได้นะคะ ไว้กินไว้ใช้ภายในข้างบ้านเราก็ได้ ปลูกเป็นแนวตั้งผักกระถางได้หมดนะคะ เชิญทุกท่านนะคะ ไปรับพันธุ์กล้าไม้ได้ที่ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติสองสลึงระยอง เรายินดีพร้อมแจกค่ะ แค่ท่านมีใจเราพร้อมแจก ขอบคุณค่ะ